นี้เพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่แม็ก
ย่าก็เพิ่งรู้เห็นพ่อเห็นน้าแม่โพสต์
ไปพูดว่าอีกเก็ตตัวก็ได้ไปอีกแล้ว นาของพี่นาง
หิวข้าว
หวัดปะเนาะ
กินข้าวอะไรนะกินข้าวอะไรนะ ผัดกะเพราเหรอ เออหิวข้าวพี่น้องเลย ชอบไข่ดาวไม่สุกเหรอ
มันอร่อย
โอ้มันอร่อย เราเข้าบ้านพอดี เข้าบ้าน พูนพูน พูน อกหักซุมืออะโลด คิวอยู่ไสนั่น
เราอยู่ร้านข้าวอิ่มแล้ว
เหรอ ทำไมไม่ชวนลูกไปกินด้วยนี่ทำตาปิ๊บปิ๊บนี่ เฮ็ดตาปิ๊บปิ๊บนี่
ป้าหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวอะไรไม่ค้าหมด แล้วข้าว หมดแล้ว
<laughs> แม่ค้าคือขายดีแท้
เบิ่งอันจังซี่ก็บ่อันนั้นบ่ใส่เสื้อหนาว บัดนี้ก็ห่มผ้าอันผืนน้อยๆมันก็หนาวตัว เฮ้ย นั่น นั่น
บ๊ายบายครับ
ออกฉากแล้วพี่น้อง
ให้เห็นหยังบัดนี้ โอ้หักอีกแล้ว โอ้ย
ชาบักกอกเขา
มีไงเดี๋ยวเนาะ คนอีหยังว่ามันสิอกหักได้ทุกมื้อขนาดนั้นวะ
บ้าไง
หนูแม่จะลุก
ธรรมะสวัสดีครับ
ทำไมใส่ครับสิเป็นสอนธรรมะใส่บัตรนี่
ครูสมชาย
โอ้ย
ธรรมะสวัสดีครับ
เติมมาก สวยรอ ปั๊บ คือจังสาวข้าบ่อยเนาะเอาใส่หมวกเข้าไปเนี่ย แมนเลย สาวข้าบ่อย สวยมาก มันแม่นกันนะ
ไม่รำคาญอะไรอ่ะ
ไปไปไป ไป ไปเรื่อยๆไปหาปักตะไคร่ฝนลงเม็ดเหรอ ปักได้สิ ไปปักตะไคร้เร็วๆไหนอาการอัปเดตอาการหน่อยสิ
ไม่ได้เป็นไร
เสียงใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ใช่ไหม
เฉยๆค่ะ
เออ ไม่ได้เจ็บคอเจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
โอเค
เฉย
อกหักวันเดียวหายป่วยเลยค่ะ งงมาก
ๆแม่หนูอกหัก
ตลก